สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นค่ะ ขอทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางนี้ให้ไม่การันตีนะคะ ทุกคนว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ วิ่งรูดไม่มานะทุกคนแต่มานี่เห็นไหมห้าหนึ่งหนึ่ง กับนี่ มาอยู่นะคะ ถ้าใครไปตามเราอ่ะได้นะคะแต่ถ้าใครไปไม่ตามเราก็คือไม่ได้นะจ๊ะ มา ที่จริงไปศูนย์สองห้านะทุกคน ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดแต่ว่าห้าแปดมาแล้วนะคะ เราจะไม่เจาะห้าแปดให้นะคะ มาจะเน้นก่อน หนึ่งเก้าก็อาจจะเป็นหนึ่งหกก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะ ก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะทุกคน ปวดหัวไปเท่านี้พอ <laughs> เด่นหนึ่งเก้าแต่แก้วชอบอันนี้ ชอบ <laughs> ไป ไปนี่ทุกคนไปนี่ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบนะคะ หนึ่งสี่ไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่าชอบเฉยๆนะคะ สามศูนย์มีแล้วนี่ นะคะ นี่นะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ ฮานอยไม่ได้ลงให้นะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่าน ใครอยากได้แนวทางให้อยู่ในกลุ่มนะคะ ทุกคนอยู่ในนี้นะคะ จะได้ครบทุก หุ้นเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้ว่างก็ลงให้ไม่ได้วางก็ไม่ลงให้เด้อ ขอให้โชคดีนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้แหละขอให้โชคดีนะ